สวัสดีครับพบกับ Channel ToyTrick นะครับคลิปนี้นะครับลองสั่งของมาจากประเทศจีนดูนะครับตามที่มีคนมาถามเยอะๆเลยนะครับคือเอ่อผมเนี่ยช่องผมเนี่ยมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมเอาตัว character จากภาพยนตร์เรื่อง It มารีวิวนะครับเป็นรีวิวรวมๆกันแล้วเผอิญว่าตัวเนี้ยนะครับคลิปเนี้ยยอดมันเยอะมากนะครับคนเห็นเยอะมากนะฮะก็เลยมีคนมาถามที่เพจว่าไอตัว character It เนี่ยตัวเท่าไหร่คือถามผมเยอะมากนะครับแล้วมันมีอยู่มีอยู่ประมาณนึงนะครับเอาลิงก์ของร้านเนี้ยร้านเนี้ยร้านที่ผมสั่งมาเนี่ยเอาลิงก์มาแปะและถามว่าตัวเนี้ยราคาเท่านี้น่าซื้อไหมนะครับผมก็กดเข้าไปดูผมก็โอ้ยราคามันสองร้อยเก้าสิบหกบาทเองนะครับเดี๋ยวผมขึ้นขึ้นลิงก์ร้านให้ดูนะครับสองร้อยเก้าสิบหกบาทเองซึ่งมันถูกมากนะครับถ้าเทียบกับไอไอตัวแบบเนี้ยที่ขายอยู่ตามเมกาพลาซ่าหรือขายออนไลน์อะไรเงี้ยสองร้อยเก้าสิบหกบาทนี่คือถูกที่สุดแล้วนะครับแต่ผมก็ให้คำตอบไม่ได้ว่ามันดีแค่ไหนหรือว่ามันเหมือนรูปที่เขาลงในร้านแค่ไหนนะครับก็เลยไม่เป็นไรนะครับราคามันไม่กี่ตังเองถึงผมไม่ได้เก็บก็เอามาเอามารีวิวได้นะครับเอามารีวิวให้ดูเป็นแนวว่าถ้าซื้อของไอราคาประมาณนี้มันจะได้ของประมาณไหนนะครับไอกล่องเนี้ยนะครับห่อเนี้ยนะฮะผมดูแล้วเนี่ยนะครับคือเป็นการห่อห่อพลาสติกมาแล้ว bubble คือโคตรบางนะฮะไม่คิดว่ามันจะ save กล่องอะไรสักเท่าไหร่อันนี้ส่งมาจากประเทศจีนเลยนะนะครับตัวตัวตัวของเนี่ยนะครับราคาสองร้อยเก้าสิบหกบาทนะฮะค่าส่งสามสิบบาทนะครับก็ไม่คิดว่ามันจะห่อดีอยู่แล้วนะครับอันนี้คือ ชื่อคนส่งนะครับเนี่ยนะครับ ชื่อชื่อร้านนะฮะเนี่ยชื่อร้านที่อยู่ร้านอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่งมาจากประเทศจีนเลยนี่ก็คือที่อยู่ประเทศจีนนะครับและตรงนี้เขียนนะครับเป็นภาษาไทยนะครับเขียนว่าของเล่น figure NECA นะครับสิบแปดเซนซึ่ง NECA เนี่ย NECA ปลอมแน่นอนนะครับใช้ระยะเวลาดูเอาเองวันนี้วันที่วันนี้วันที่อะไรวันที่ห้าใช่ไหมผมสั่งตั้งแต่วันที่ยี่สิบเดือนเจ็ดนะครับเดือนที่แล้วนะครับเดือนเดือนกรกฎานะครับก็ใช้เวลาประมาณนี้คำนวณเวลาเองว่าเวลาสักเท่าไหร่นะครับคือเนี่ยไม่ต้องหวังเลยว่าจะห่อดีเปิดมาน่าจะกล่องน่าจะบุบนะครับเดี๋ยวลองเปิดกล่องให้ดูเลยนะครับเปิดห่อให้ดูเลยว่าเป็นยังไงนะครับจะไม่มีการตัดตอนแกะนะจะได้เห็นชัดๆเลยว่าผมไม่ได้เมคขึ้นมานะฮะ จริงๆไม่ต้องใช้คัตเตอร์ก็ได้คือแกะอย่างนี้เลยนะครับแน่บุบแน่นอนครับ กล่องบุบขนาดนี้เลยนี่นะครับ นี่นะคือห่อจากประเทศจีนเลยนะครับไม่ได้มีการตัดต่อหรือว่าอะไรตรงช่วงนี้ออกไปนะครับกล่องก็เป็นอย่างนี้นะครับก็จะบุบประมาณนี้ผมขอเร่งแสงนิดนึงแล้วกันนะครับมันมืดไปนิดนึง อ่ะผมขอเร่งประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือกล่องที่ส่งมานะครับก็ไม่ได้ถือว่าแย่มากก็คือก็น่าจะพอๆกับกล่องของที่เมกาพลาซ่าเลยกล่องก็จะไม่ค่อยสวยอย่างนี้แหละเมกาพลาซ่าก็ไม่ใช่ว่ากล่องสวยนะครับก็จะบุบๆอย่างนี้นะครับนี่กล่องเป็นแบบนี้ตัวนี้เป็นงานงานจีนนะครับงานก๊อปปี้นะครับนี่แบบนี้นะครับก็ลองเปิดดูข้างในอืมก็เป็นอย่างนี้นะครับ ของเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองเปิดห่อดูดิว่ามันจะสวยหรือว่ามันจะอะไรขนาดไหนบ้างแต่ผมดูจากหน้ากล่องดูดูจากหน้ากล่องตอนนี้เฮ้ยมันเกินคาดนะผมไม่ได้สนับสนุนว่าจะต้องซื้อของจีนหรือว่าของจีนมันดีนะแต่ว่ามันเกินคาดราคาสองร้อยเก้าสิบสามไอ้เก้าสิบหกบาทบวกอีกสามสิบมันสามร้อยนิดๆเองอะนะครับเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวผมเปิดกล่องให้ดูนะฮะเปิดตรงนี้เลยไม่มีการตัดต่อไม่มีการเอาเอาตัวที่มันดูดีหรืออะไรมายัดนะครับนี่ นะครับดูข้างใน ข้างในกล่องไม่มีอะไรนะครับมีเป็นเหมือนเหมือนฉากนะครับฉากในบ้านนี่น่าจะเป็นภาคหนึ่งฉากบ้านที่ตัวไอ้ Pennywise เนี่ยนะครับมันอยู่นะครับกล่องก็ไม่มีอะไรน่าสนใจละข้างใน มี ไม่มีอะไรเดี๋ยวกล่องผมขอแยกไปก่อน นะครับนี่ก็เป็นตัวอยู่อย่างนี้นะฮะนี่ นะครับเดี๋ยวพอนี้มันสว่างไปแล้วต้องรีลงหน่อย อ่ะประมาณนี้ นะครับเห็นไหมเห็นหน้าไหม นะครับหน้าพอได้นะผมดู หน้าตาพอได้นะครับหน้าตาไม่ได้ถือว่าแบบงานแบบห่วยขนาดที่แบบรับไม่ได้นะกับราคาสองร้อยกว่าบาท ผมตีว่าราคาสามร้อยแล้วกันนะครับเพราะว่ารวมส่งก็มันสามร้อยต้นๆนะครับราคาสามร้อยตัวเนี้ยนะครับดูเอาเองว่าสั่งมาแล้วมันได้ประมาณไหนนะฮะนี่ นะครับเดี๋ยวผมขอเอาออกจากถาดก่อนแล้วกันอย่างนี้มันติด เดี๋ยวขอเอาแกะออกจากถาดก่อนผมจะไม่ตัดนะนะครับจะได้ไม่ต้องคิดว่าผมเอางานตัวอื่นมาถ่ายอะไรอย่างนี้นะครับเอาคือให้เห็นเลยว่าเป็นงานจากจีนส่งมาจากจีนมาถ่ายเลยนะฮะ คนที่จะซื้อจะได้รู้ว่าเออของมันประมาณนี้มันเออมันก็พอซื้อได้หรือว่าซื้อไม่ได้ดีเร็วยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณภาพพอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อุ้ยหล่นละ ห่อมาดีก็เท่านั้นนะผมแกะไม่ไม่สนใจห่อไม่สนใจกล่องอยู่แล้ว อ่ะนะครับดูที่ตัวกันก่อนนะฮะจับจับดูเนี่ยไม่แน่นนะครับตัวไม่แน่นนะฮะตัวค่อนข้างจะ อย่างนี้ นะฮะตัวไม่แน่นนะครับแต่ว่า งาน งานเอ่อการลงสีมันผิดคาดผมไปนิดนึงสำหรับสีโดยรวมของตัวชุดนะผมว่ามันมันพอได้อยู่นะมันขาด detail อะไรไปบางส่วนถ้าเทียบกับงานแท้เนี่ยเดี๋ยว คงต้องรูปขึ้นรูปงานแท้ทางนี้สักนิดนึงนะครับลองดูก่อนนะอ่ะผมจะขึ้นรูปงานแท้ดูแล้วลองเปรียบเทียบกันดู นะครับจะประมาณไหนนะครับ อ่ะค้างไว้แป๊บหนึ่งนะฮะให้ดู detail ชัดๆนะครับมันคือได้ประมาณนี้นะครับก็ เท่าที่ดูนะครับก็ใช้ได้อยู่ detail มันมีอย่าง detail ตรงผมเนี่ยมันก็จะมีเป็น detail ที่มันเป็นรอยผมเป็นรอยหยักรอยอะไรพวกนี้นะนะครับตรงผ้าตรงคอก็จะมีมีการลงสีลงอะไรมานะครับแต่ว่าจับวัสดุแล้วเนี่ยมันเป็นยางยางนิ่มๆนะครับงานมันเกินคาดผมไปประมาณนึงเลยนะผมคิดว่างานมันจะแย่กว่านี้นะครับผมเคยเอาของของไออิทเนี่ยมารีวิวนะครับเป็นของที่เขาขายตามอเมริกางานมันยังแย่กว่านี้เลยเออมันก็แปลกดีนะครับที่งานมัน มันได้ขนาดนี้นะครับสำหรับราคาสามร้อยเนี่ยนะครับแต่ว่าช่วงข้อต่อข้ออะไรพวกนี้ไม่ค่อยแน่นนะครับมันจะแบบ มันจะเอ่อ จะว่าหลวมไม่ก็ไม่ใช่อ่ะมัน มันก็นั่นก็ไม่ใช่หลวมก็ไม่ใช่ก็กลางๆนะครับแต่ว่าเห็นชัดๆเลยเรื่องการลงสีนะครับกับว่าการ detail ตรงรองเท้าอะไรพวกนี้นะครับมันจะมีการ ดูมั่วๆสเปะสปะนิดนึงนะครับในส่วนเชือกในส่วนอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าถามว่าซื้อ ถามว่าคุณพ่อคุณแม่ซื้อให้เด็กๆเล่นได้ไหมราคานี้ซื้อได้เลยนะครับเพราะว่าถูกมากนะฮะ ค่อนข้างถูกเลยทีเดียวนะครับแล้วงานก็ไม่ได้แบบ คือเกินคาดอะเกินคาดว่าจะได้งานแบบนี้มานะครับผมคิดว่างานมันจะห่วยกว่านี้สำหรับตัวนี้นะครับนี่นะครับนี่ก็มีลูกโป่งมาให้ลูกโป่งก็ก็ดูดีนะดูดีแต่ว่ามันก็มีมีรอยมีรอยตำหนิรอยอะไรมาบ้างตรงนี้นะครับนี่ นะฮะ นี่เป็นลูกโป่งนะครับตรงนี้ก็เป็นเรือใช่ไหมเรือที่เขาพับ นี่เขียนอะไรจอจี้ไหมอะไรเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเขียนจอจี้ นะครับเรือที่เขาพับไปแล้วเรือมันตกไปในท่อใช่ไหมเจอตัวนี้กินเข้าไป นะครับกัดแขนใช่ไหม นะครับนี่ก็เป็นหัวเปลี่ยนอีกอันหนึ่งของเขานะฮะนี่ ก็ราคานี้ก็ถือว่าผ่านอยู่นะกับราคาสามร้อยเนี่ยนะฮะ นี่ นะครับนี่อีกหัวหนึ่งแต่หัวนี้หน้าตาจะ การลงสีในส่วนฟันในส่วนของอะไรพวกนี้มันจะดูไม่ค่อยนี่เท่าไหร่สีมันซีดไปนะฮะจริงๆมันควรจะไอ้นี่กว่านี้แต่ว่าเราคือตอนนี้มันเป็นของจีนนะครับคือได้ประมาณนี้ก็โอ้โหก็โอเคแล้วจุดจุดขยับก็ใช้ได้นะ นี่นะครับ ขยับได้ทุกส่วนไม่มีติดไม่มีหลุดไม่มีหลวมอะไรนะครับเป็นกลางๆนะฮะแต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยน่าจะยืนยากตัวเนี้ยนะครับน่าจะยืนค่อนข้างยากอยู่นะฮะ นี่เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมลองยืนคร่าวๆดูก่อน จัดดีๆคงยืนเอ้ยยืนได้เว้ยเฮ้ย เฮ้ยยืนได้นะครับลองเปลี่ยนหัวดู อืม อ่ะหลุดทั้งหลุดทั้งเบ้าเลย อืมนี่หัวดึงออกมาแบบนี้ลองเปลี่ยนหัวดู อ่ะหัวเดิมมันอันไหนวะเนี่ย อืม ก็ถอดเปลี่ยนถอดเข้าถอดออกได้นะก็ใช้ได้นะครับแล้วก็มันจะมีมือมาให้มือที่ถือลูกโป่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็ปักเข้าไปอย่างนี้สำหรับมือที่ถือลูกโป่งนะฮะ นี่ นะครับแล้วก็ลองเปลี่ยนดู สำหรับผมเนี่ยราคาเท่านี้ผมให้ผ่านนะราคาถูกแต่ว่าก็ไม่ได้จะว่าสนับสนุนว่าต้องซื้อของจีนหรือว่าของผิดลิขสิทธิ์นะแต่ว่าพูดในแง่ของที่ของราคาเท่านี้แล้วมันได้ประมาณนี้ เออ ผมว่ามันถูกนะเข้าท่าซื้อได้เลยนะครับ ราคานี้เดี๋ยวผมอาอาจจะทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็ลองไปซื้อกันเองนะครับ ผมว่ามันโอเคนะกับราคา สามร้อย เนี่ยนะฮะเดี๋ยวลองไปดูอีกมุมหนึ่งมุมตั้งแบบสวยๆถ่ายรูปลองยืนวัดขนาดความสูงดูสำหรับความสูงของตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณนะครับประมาณ ยี่สิบ เซนได้นะครับ ความสูงนะฮะตัวนี้นะฮะ ช่วงท้ายนะครับก็สรุปให้นิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้นะก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะฮะเพราะสั่งมา สามร้อย นะครับ สามร้อย ได้ตัวประมาณอย่างนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะเพราะราคามันถูก แต่ถ้าเกิดแพงกว่า สามร้อย แบบเป็นราคาที่เมกาพลาซ่าผมว่ามันแพงไปนะ หกร้อย เจ็ดร้อย ก็ถือว่าแพงไปกับหน้าตาแบบแบบเนี้ยนะครับวัสดุแบบเนี้ยนะครับราคา สามร้อย เนี่ยดีมากแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดจะหวังแบบโอ้โหสวยเช้งเหมือนงานแท้เลยมันไม่ใช่นะครับเพราะว่า detail เรื่องชุดเรื่องอะไรพวกนี้การลงสีการอะไรพวกนี้มันต่างจากงานแท้พอสมควร ถ้าเกิดดูไกลๆก็ก็โอเคนะนะครับมันก็ดูพอจะเก็บได้นะครับแต่ว่าถ้าดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นเลยนะอย่างตรงลูกตาเนี่ยลูกตาเนี่ยถ้าเกิดดูดีๆสีลูกตาซ้ายขวามันจะไม่เท่ากันหมายถึงความเข้มของสีเหลืองที่ลูกตาเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับแต่ detail ก็พอได้นะครับพอจะเก็บได้นะฮะเสื้อชุดอะไรพวกนี้นะครับ detail มันจะขาดไปบางส่วนนะฮะจะไม่เหมือนงานแท้นะครับแล้วก็ตรงข้อต่อข้อต่อเนี่ยดีพอสมควรนะครับในข้อต่อขาอะไรเนี่ยพอยืนได้นะครับแต่ว่าวัสดุเนี่ยเขาเป็นยางยางที่แบบมีค่อนข้างอ่อนนะครับถ้าระยะยาวเนี่ยเจอความร้อนความอะไรเนี่ยอาจจะอาจจะเริ่มยืนไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้มันยืนได้เองนะครับประมาณหนึ่งแต่ว่าก็ต้องเซตท่าให้มันดีๆหน่อยมันจะยืนได้เองอย่างเงี้ยนะครับมันจะยืนได้นะฮะ แต่ว่าเวลาถือลูกโป่งอาจจะยืนยากนิดนึงเพราะลูกโป่งมีน้ำหนักนะครับแล้วก็ detail ตรงช่วงขาเนี่ยนะครับถ้าเห็นตรงรองเท้าเนี่ยนะฮะรองเท้าช่วงเนี้ยช่วงต้นๆเนี่ยนะครับเชือกมันจะสลับกันดีนะครับดูดีนะแต่พอขึ้นมาข้างบนจะเห็นเป็นเชือกเละๆแล้วนะครับเพราะว่าเหมือน detail มันเละมาแล้วเขาก็ลงลงสีไม่ถูกมั้งไม่รู้จะลงสีจากตรงไหนเพราะว่าเชือกมันแบบ detail มันแบบมั่วมากตรงเนี้ยนะครับมันก็เลยเละเลยนะฮะแบบนี้ นะครับนอกนั้นก็พอจะถูถ่ายได้นะครับเก็บได้อ๋ออีกอีกจุดหนึ่งนะครับลูกโป่งนะฮะลูกโป่งนี่หลุดแล้วนะครับนี่ขยับไปขยับมาหลุดแล้ว นะฮะก็จะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยทนสักเท่าไหร่ อันนี้ไม่ได้ขยับอะไรเล่นเยอะเลยนะคือวางไว้นิดๆหน่อยๆเนี่ยหลุดแล้วนะครับตรงลูกโป่งเนี่ยมีปัญหานะครับก็ไอ้ตรงเนี้ยนะครับตรงที่เป็นเป็นจำลองว่าเป็นเชือกนะครับมันเป็นลวดมาแล้วก็มีสายไฟมาอย่างเงี้ยนะครับมันหลุดนะครับพอหลุดปุ๊บก็จะถือไม่ได้แล้วนะครับแล้วตรงลูกโป่งเนี่ยก็จะแบบหัวหลุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตามราคานะครับลูกโป่งนี่ก็ <laughs> คือต้องไปทำต้องไปแก้นะถึงจะถือได้นะครับอันนี้ก็คือลูกโป่งเสียไปแล้วนะครับอันนี้ก็คืออย่างที่เห็นเห็นเลยนะครับคุณภาพตามราคานะครับแต่ว่าถ้าเกิดเอาแค่ตัวหุ่นเนี่ยตัวหุ่นกับตัวหัวตัวอะไรพวกนี้ก็พอได้นะตรงหัวที่มันเป็นหัวเสริมมาสองอันเนี่ยก็พอ detail ก็พอได้นะครับพอจะถอดเปลี่ยนเล่นอะไรได้แต่ว่าลูกโป่งเนี่ยไม่ผ่านนะครับลูกโป่งนี่หลุดเป็นชิ้นแล้วอย่างนี้ นะฮะลูกโป่งที่แถมมาหลุดเป็นชิ้นอย่างนี้แล้วนะครับก็ลองดูนะครับก็เอามาแนะนำกันนะครับสำหรับตัว Pennywise นะครับตัวที่น้องๆนะครับมีแชทถามกันมาโอ้ถามกันมานานแล้วนะครับแล้วก็ถามกันมาเยอะมากนะครับว่าตัวราคาแบบนี้ซื้อได้ไหมก็ลองซื้อมาดูแล้วนะครับลองซื้อมาให้ดูแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้แหละนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปหาดูนะครับตามลิงก์ร้านนะครับลองเข้าไปดูนะครับราคามันแค่สามร้อยยี่สิบมั้งนะครับประมาณนี้นะครับก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ